ไรนะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับ
หุ้นหวยล็อกเล่นะคะก็ทะลุทะลวงมากเลยนะคะตกรถแล้วล่ะ
ไม่ตัวคนแรกซื้อให้เสร็จ
ว้ายจริงเหรอ
แต่ต้องทำตามระบบไงก็ขาดทุนก็ 3.26 บาทไงก็ stop loss ไง
อ๋อเหรอ เหรอ
หรือใครดู 3.46 บาทก็ได้หลุด 3.46 บาทก็ volume หมด stop loss ไป
3.26 บาทค่ะ
3.46 บาทก็ได้ถ้าใครนั่นมากๆเลย
เอาตรงนี้เหรอ <laughs> โอ้ตายแล้ว
ซื้อตรงนี้แล้วก็ดูว่าถ้ามันต้องขาย 3.44 บาทคุณโอเคไหม
3 บาท 3 บาท
ถ้าไม่โอเคคุณก็ไม่ต้องเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนะอีกทีนะใส่สมองใหม่ฮะ
คือไฮเดิมมันอยู่ที่3 บาท 3 บาทนะฮะ หัวครึ่งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ 3.44 บาท มันบอกว่าห้ามหลุดลงมาใช่ไหมครับ ตอนนั้นเราซื้อตรงเนี้ยเราก็ดูแค่ 3.44 บาทนั่นแหละ
ล็อกเล่
คือมันวินัยก็คือว่าเราเล่นหุ้นตามเทคนิคเพราะเราไม่รู้ว่าล็อกเลขมันทำอะไรมันคืออะไรทำไมมันขึ้นมาหรือเราไม่รู้เราก็ดูได้แค่เทคนิคว่าอ๋อวันนี้มันรูปมันเข้าเป็น
ค่ะ เอาเทคนิคค่ะ
break high เดิมนะ 3.50 บาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็เล่นดีนะหมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบปั๊ม volume ขึ้นไปเป็น 2-3 พันล้าน
ค่ะ
ช่วงบ่ายก็ดูมีแรงขายก็ยืนเฉยๆแล้วก็มาไล่สุดท้ายนะครับสไตล์เดียวกับ
อืม
PTL เลยนะฮะ
อ่ะ
ถ้าเจอแรงขายก็ drop ไว้แล้วก็มาไล่ตอนปิดนะฮะเพราะว่าภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้ส่งภาพรวมตลาดมันเป็นลบคนกลัวนึกออกไหมฮะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยแดงทั้งเอเชียแทงยุโรปเปิดมาก็แดงคนกลัวเพราะนั้นเวลาเล่นมันก็หมายถึงว่าราคาขึ้นไปได้ช่วงท้ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ไปโยน volume อะไรมากมายนะ แต่เขาแสดงเจตนาแล้วว่าเขาจะขึ้นนะ คราวนี้เราก็ต้องดูตามเทคนิค แล้วเทคนิคมันบอกว่าถ้าคุณจะใช้เทคนิคคุณต้องมีวินัยมันเบรก3.50คุณก็ซื้อแล้วก็ถือไว้มันบอกแค่นั้นน่ะแล้วคุณยอมรับผลขาดทุนให้ได้ที่3 4 3 4 4นะ
344นะฮะรอบนี้ค่ะ
ก็20 ตังค์ถ้าหลุด3 บาท 44 ตังค์คุณก็ขายไป นะฮะถึงมองเนี้ยนะขายแล้วมันอาจจะวิ่งสวนขึ้นมาแบบ IVL ก็ได้
<laughs> อุ้ยแทงใจ
ตัวว่าตลาดถ้ามันเหมือนมันบลูเนี่ยแล้วเซ็ตมันบวกทุกวันนะวันละ 5 จุด
อืม
4 จุดแล้วหุ้นหมุนกันเล่นเนี่ยหุ้นเล็กกลางใหญ่นี่มันง่ายเนี่ย
ค่ะค่ะ
อันนี้มันกลายเป็นว่า หุ้นใหญ่มันขึ้นได้เฉพาะกลุ่มน้ำมัน
อ่า
ใช่มันเหมือนที่ผมบอกว่ามันเป็นปิโตรเคมีนะฮะหุ้นเก็งกำไรมันก็มาหุ้นน้ำมันปาล์มล่ำสูงอะไรมันมากันหมดนะ
อืมอืม
ไอ ตัวของน้ำตาลอะไรมันก็จะเล่นแต่ commodity จริงๆอ่ะซึ่งหุ้น
อืม
commodity มันเล่นเสร็จแล้วแต่มันไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วไอ้บริษัทที่มันทำธุรกิจพวกนี้แล้วมันจะกำไรนะ
ค่ะ
แต่มันต้องขึ้นตามราคา ของโภคภัณฑ์ไปก่อนอะไรเงี้ยมันก็ยาก
อืมอืม
คราวนี้มันก็ยังพอได้แต่พอมาล็อกเล่มาถามผมผมบอกผมไม่รู้มันขึ้นเพราะอะไรผมใช้เทคนิคเลยเพียวๆแต่ถ้าถามว่ามันดีไหมปีนี้มันก็กำไรดีนะจากที่เราเห็นตัวเลขในตลาดหลักทรัพย์มันก็โอเคนะ
ค่ะ
พอมันเบรก 3.50 บาทก็ซื้อไป
อืม
อยู่ดีๆใครจะเอาตังค์มาแจกคนอื่นนะใช่ไหม
อืม
ทำหุ้นซื้อหุ้นมาแถว3 บาทนะ3 บาทเนี่ยซื้อมาเป็นปีเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมา 3.60 บาทแล้วก็จะขายให้คนอื่นเป็นไปไม่ได้นะ
อืม
คุณติดเอง คุณจะแกว่งก็ได้อะไรก็ได้นะเอาของอะไรก็ได้แต่
ค่ะ อืมอืม
ถ้าคุณขายตรงนี้ลงไปบาทนึงก็เอาไม่อยู่
อื ม
เราจะขายทำไมอ่ะแล้วจะทำขึ้นมาทำไมไง มันไม่ใช่บอร์ดนะนี่มันตลาดหลักทรัพย์นะแล้วเป็นตลาดหลักทรัพย์สมัยใหม่ด้วยนะครับ
อืม
จะเอาวิธีการแบบปั่นๆบ่อนๆมาไม่ได้แล้วแสดงว่า มันก็เป็นหุ้นพื้นฐานนะครับแล้วก็เบรกตามเทคนิคแล้วก็ซื้อก็ถือไว้นะ
อืม
ส่วนคนที่ทำไม่ได้ ก็ไปเรียน4+1จนกว่าจะทำได้แต่ทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้นะ
อ่ะทำแล้วทำแล้วทำแล้วพี่ทำแล้วทำแล้ว
ใช่ไหม อย่างผมมาอีกจาก PTL ใช่ไหมก็ถือไว้ถือไว้
อ่า
ก็ถือไว้อะนะฮะ
ฮ่าฮ่า
ก็มันบอกให้ถือไว้มันยังขึ้นต่ออยู่แล้วขายเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เราจะยา reversal ยังไม่ใช่
อืมใช่ใช่
จะย่อจะอะไรอะไรจะตกจะอะไรแล้วแต่นะ
อืม
ตบตีกันอะไรก็แล้วแต่นะยังไม่จบแถวนี้นะยังไปต่ออยู่อาจจะจบพรุ่งนี้แหละอะไรก็ได้ซึ่งเราไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ถือไปถ้าเราอยากได้เพราะว่า
อืม
เราขาย PTL กันมาไม่รู้เท่าไหร่นะขายมาตลอดทางเนี่ยขึ้นมาตลอดทางเหมือนกัน แล้วขึ้นถึงไหนอันแหละที่ทำให้ติดหุ้นขึ้นถึงไหนนี่แหละ
อืม
ขึ้นถึงไหนอย่ารู้แต่ถึงเวลาซื้อเราซื้อซื้อเราถือเฉยๆนะครับ
PTL ด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ยัง PTL มันถือมาจากตอน15 บาทใช่ไหมตอนมันเบรก15
ค่ะ
บาทเนี่ยมันก็ต้องถือมาเฉยๆนะ
15 บาท 4ค่ะ
ใช่
จำได้ค่ะเห็นไหมเรียนจนจำได้แล้วล่ะ
ใช่ ก็ซื้อแล้วก็ถือเฉยๆ
ค่ะ อุ้ย 15 10
stop loss ตัวนี้ก็อยู่
16 17 18 19ก็บวกตั้ง5 บาทเลยโล
มันแป๊บเดียวนะมันแป๊บเดียวนะมันแป๊บเดียวนะ
บวก4 บาทแล้วเหรอ
ใช่
โอ้นับนิ้วเลยพี่ม่อน
แต่บางคนก็อาจจะ แล้วไม่ได้ตังค์แต่คนที่ได้ตังค์ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำตามระบบ
อ๋อค่ะค่ะ
ก่อนเทคนิคนะ ทำตามระบบแล้วก็กล้าทำอย่างวันนี้ล็อกเล่มันยากมาก
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าทำนั้นอยู่352นะทุกคนก็กล้าซื้อใช่ไหม
ซื้อไม่ทันค่ะ
มันขึ้นไป370ขึ้นไป380ขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย
เมื่อเช้าขึ้นไป374เมื่อตอนบ่ายนะคะ374
374 374
แล้วก็โลที่3.40นะคะ
เอเวอเรจอยู่ที่3.58 บาทเพราะฉะนั้นเรารับก็ใช้3.58
58
บาทก็ได้
เอาแนวรับ
3.58เป็นเอเวอเรจนะฮะ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็มันก็คงถามว่ามันขึ้นไปแล้วลงมาอีกได้ไหมมันก็ลงมาอีกได้นะเหมือน PTL กว่ามันจะขึ้นมันก็โยกจนคนแบบทิ้งของให้มันหมดมันก็ค่อยวิ่งขึ้นไป
อืม ตายละซื้อไปอีกแล้วโดนทิ้งอีกเปล่าเนี่ย
เนี่ยมันก็จะเริ่มกลัวไง
ฮะ
พอโดนทิ้งแล้วก็บอกว่าถ้าทิ้งแล้วขาดทุน20 ตังค์เรายอมไหมถ้ายอมก็จบ
เคลียร์ป้าเคลียร์ป้านะคุณ
ถ้าเราไม่ยอมอ่ะถ้าเราไม่ยอมมันก็ไม่จบ
<laughs> ค่ะเคลียร์เคลียร์ค่ะพี่
นะถามว่าแล้วไปถึงไหน เฮ้ยเอางี้ไปถึงไหนอย่าถามได้ไหมเพราะว่าไปไกลๆยิ่งดีใช่ไหม
ห้าม ห้ามถามเป้าอะถามลบออกเลย
ใช่ไหม แต่ถ้าเรายอมรับผลขาดทุนได้นะวันที่เราเข้าไปซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
อ่ะเราต้องขาดทุนเราซื้อล็อกเลขแถวนี้เรายอมขาดทุน20 ตังค์ถ้ามันลงไปนะ
อืม
จะต้องขาดทุนให้ถึงนะต้องขายที่3ที่4นะก่อนถ้าสูงกว่านั้นห้ามขายนะแล้วราคาปิดสิ้นวันด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็ถือไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีสนใจมันนะฮะก็จะยอมรับได้แล้วถามว่ามันจะขึ้นถึงไหนเฮ้ยยิ่งไกลยิ่งชอบ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามาเลยราคาเท่าไหร่ก็ได้คุณว่ามาเลยคุณจะขึ้นไปถึงไหนเราอนุญาตให้คุณขึ้นไปหมดเพราะเราถือหุ้นอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
เราก็ดูแค่เปลี่ยนวิธีเล่นหุ้นใหม่นะครับว่าถ้าเรายอมรับผลขาดทุนได้เราซื้อถ้าเรายอมรับไม่ได้นะ
ค่ะ ยอมเปล่าแบบล็อกเล่
เพราะว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับได้ถ้ามันขึ้นไปเยอะๆ ทุกคนยอมรับได้หมดเลยถ้ามันขึ้นไปเยอะๆนะครับแต่คนส่วนใหญ่จะยอมรับไม่ได้แม้ขาดทุนแค่10
โอ้โห
ตังค์เนี่ย
โอ้โหปิด372แน่ต้อย
ผมไม่รู้
รวยเลยใครซื้อโอ้ย เห็นแล้วค่ะ
มันก็ต้องซื้อไงเพราะมันเบรกวันแรกคุณไม่ซื้อได้ไงพรุ่งนี้อาจจะเจอ350ก็อดทนไว้เถอะ
เหรอ
เฮ้ยเราไม่รู้เลยนะเพราะเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการเรื่องราคา
เทคนิคพี่อ่ะนี่กำลังดูเทคนิคโอ้โหแม่เจ้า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 
แต่เราดูปั๊บเนี่ยเราบอกว่าเรา เอาเทคนิคมาดูเนี่ยเราบอกว่าพื้นฐานมันกำลังจะดีนะเพราะจังหวะตลาดแบบนี้นะไม่มีใครเอาหุ้นไม่มีพื้นฐานขึ้นนะครับ ตลาดช่วงหลังมา1 ปีนะหุ้นไม่มีพื้นฐานขึ้นไม่ได้นะ
ใช่
ขึ้นก็โดนเดี๋ยวก็โดนกันแน่กันแหนเดี๋ยวก็นักข่าวเขียนแซวมันขึ้นไม่จริงนู่นนี่นั่นนะฮะ
โอ้
ขึ้นไปก็เปลืองตังค์เปล่าๆขึ้นเอาขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นมามันก็ต้องมีอ่ะแต่ไม่รู้เรื่องอะไรนะผมไม่รู้นะผมไม่อยากรู้ แล้วก็อย่าบอกข่าวเลยมาผมชอบล็อกเล่ขึ้นไปไกลๆก่อนแล้วค่อยบอก
ถ้ามีข่าวพรุ่งนี้ตัวใครตัวมันนะ
ตัวใครตัวมันเลยเดี๋ยวเช้าสือพิมพ์ลงเลยล็อกเล่นู่นนี่นั่นขายชัดตลาดเลย
อุ้ยตายละ
ให้มันรู้จักกันซะบ้างแล้วจะไปต่อเรื่องของมึงมีข่าวกูเลิก
โอ้โอ้
โอเคปะ
ตายละข่าวอย่าออกนะ
ต่อไปใครนะมันทำหุ้นมันไม่กล้าออกข่าวอะ
พี่ขอลอง อืม อ่ะ
ออกข่าวมาโดนพวกเราขาย
อืมทีนี้หุ้นที่ขึ้นมาก็มีห้าอันดับแรกนะพี่นิพนธ์ก็เป็น
ครับ
commodity นะคะแล้วก็สื่อสารตัวหนึ่งแล้วก็เป็นปตทนะคะครบรู้สึก
หมดแล้ว ใช่
แบงก์อยู่ข้างล่างอยู่
ก็ อยู่ในหนังสือที่เขียนเป็นหนังสือคุณม่อนเดือนพฤศจิกาแหละ
ค่ะครบยกเว้น
ก็ของแท้ของแท้ของแท้อยู่ในนั้นนะ
ของไทยอย่างเดียว
อยู่ในนั้นหมดแหละมีโรงไฟฟ้ายังไม่มาแต่โรงไฟฟ้าเราก็มาตัวหนึ่งนะ
CKP ค่ะ
CKP ไง อีกสองตัวที่ยังไม่มาแต่มันก็ไม่ได้ลงอะไรนะ
เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็ใครจะใช้วิธีถือนะฮะ
อืม
แต่ผมว่าใช้กลยุทธ์แบบเล่นเป็นรายตัว
อืมอืม
อัดเป็นรายตัว
ค่ะ
อัดเป็นรายตัวไม่กระจายตัวกระจายตัวแล้วพอร์ตมันไปไม่รอด
อืม วุ่นวาย เออมันวุ่นวาย
มันเอาวันนี้ล็อกเล่อัดล็อกเล่มั่งเลย
อืม
เปิดเช้ามากะเลยแม่งผ่านแน่9.50 บาทอ่ะเข้าไปล้านหุ้น นะ3.50 บาทผ่าน352 4ล้านหุ้นจบแล้วถือ
อืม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 
ขาดทุนเท่าไหร่ว่ากันเล่นต้องแบบนักเลงไปเลยแบบนี้นะฮะ
โอ้ใช่ใช่ เออเออใช่ไม่ใช่จบไป
ไม่กระปิดกระปอยไม่กระปิดกระปอยนะฮะ
<laughs> ปิดกระป๋อย
พอใจพรุ่งนี้ขึ้นไป4 บาทอยากขายอะไรใครอยากขายตรงไหนขายไป
ค่ะค่ะ
เลิกไปจบไปกำไรนั่งดูใหม่
อืม
แล้วจบไปใครจะวางกลยุทธ์แบบเล่นสั้นวันสองวันใครจะเล่นจบในวันอะไรว่าไปแต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเซ็ตขึ้น10
ค่ะ
จุดซื้อหุ้นไม่ใช่ หุ้นตัวไหนจะขึ้นเซ็ตไม่ขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรต้องเปลี่ยนวิธีใหม่เลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเซ็ตหลุด1,500เลิกเล่นล้างพอร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนะไอตัวที่อะไรนะว่ามาใหม่สิคะ
คือถ้าเซ็ตมันหลุด1,500เนี่ยมันจะไม่ดี
โอเค
มันลงไปได้ถึงขนาดนั้นมันไม่ขึ้นอีกแล้วนะฮะ
อืมอืมอืมปัญหาไม่ดี
เพราะว่ามันไม่มีใครเราอยู่ดีๆนะเอาหุ้นมาทุบทำเหมือนช่วงที่ผ่านมาปีที่แล้วอะนะ ไปถึงว่าอยู่ดีกองทุนก็เอาหุ้นมาทุบป้างป้างไปเดี๋ยวก็เจอคสช.เรียกไปเข่งอีกไม่มีใครกล้าทุบหรอก ถ้ามันไม่มีปัจจัยจริงๆแล้วคุณไปทุบหุ้นนะคุณโดนต่อไปเนี่ย ผมได้ยินเนี่ยเขารู้เขาคาดโทษไปแล้วอะนะ
คาดโทษมาแล้วอะไรอีกอะ
คาดโทษไว้ไงว่าใครทุบหุ้นเนี่ยเดี๋ยวโดน
อ๋อใครเอามา
เขาคาดโทษไงมันทุบว่าใครแล้วทุบ3 ครั้งไงจำได้ไหม ทุบไปตั้งแต่เดือนกันยาทีแล้ว ก็ตุลาทีแล้วก่อนกันยาก็ทุบอีกทีนึงทุบที100 กว่าจุด3 ครั้งจำได้ไหม
อืม
แต่คนก็สงสัยนะครับแล้วผมก็พูดช่องคุณม่อนนี่แหละ
อืม อืม
ผมก็บอกเฮ้ยแบบนี้มันอยู่ดีมาทุบพูดแบบนี้มันไม่ถูกต้องไงมันไม่มีปัจจัยอะไรไงเพราะต่างประเทศก็ไม่ลงเราลงอยู่ประเทศเดียวได้ไงอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เอ้าสายขาด ใครตัดอ่ะเดี๋ยวเราลองกับพี่นิพนธ์เพราะเหลือ SET50 นิดหนึ่งนะฮะตัวซีรีส์ S นั่นเองนะฮะว่าซีรีส์ S ยังไม่ปิดนะฮะตอนนี้ซีรีส์ S ย่อลงมาที่บริเวณ 977 นะฮะ 977 ตอนนี้นะฮะสำหรับซีรีส์ S นะฮะเรามาดูอาการของซีรีส์ S ส่วนท่านที่จะไปเรียนเทคนิค 4 บวกเหนือคุณนิพนธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะรายละเอียดก็สามารถสอบถามไปที่ add ไลน์ BLLMI นะพิมพ์ at แล้วก็ BLLMI ซึ่งจะเริ่มเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละสำหรับคุณผู้ชมนักลงทุนที่สนใจนะฮะที่จะเอาตัวรอดกับตลาดหุ้นนะฮะก็รีบๆกันนะก็เดือนกุมภาพันธ์เราก็จะเริ่มอัดข้อมูลให้กับนักลงทุนแต่ต้นปีกันเลยนะคะค่ะพี่นิพนธ์คะ
ครับ
ค่ะในส่วนของซีรีส์ S ละคะตอนนี้
เพราะมันก็เป็นจบในวันไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
คือเมื่อเช้ามันย่อลงมาเราก็ลองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลองตรงไหนก็ย่อลองก็แถวนี่แหละ975 976ขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ
982 980ก็ปิด979เลยก็ได้ 3.4 จุดก็ปิดไป
ค่ะ
มันยังไม่มีเทรนด์ฮะมันยังไม่มีเทรนด์
ใช่ใช่มันยังได้ 3-4 จุดอยู่เลยนะฮะรอบนี้
ใช่มันยังไม่มีเทรนด์ไม่มีเทรนด์มันก็ต้องแบบว่าเด้งขึ้นไปก็ short แล้วก็ใคร short เมื่อกี้นะครับมาตอนบ่ายที่ลากขึ้นไปใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
short ไปบริเวณแถว อันนี้เห็นแล้วนะครับ832 short 980ก็ได้ไม่ต้อง short 983 982แล้วตอนนี้ก็ต้องปิดไปจบไปเลิกไปจบไปในวัน
อืม จบไปในวันนะฮะ
จบไปในวันมันไม่มีเทรนด์เพราะระบบบอกว่าคุณเล่นได้ระหว่างวันเท่านั้นเด้ง short ย่อ long ในวันอย่างเดียวจบ เด้งแล้ว short short แล้วพอสิ้นวันสิ้นวันต้องตัดสินแล้วนะ
ค่ะได้
ใคร long มาตอนเช้าก็ต้องปิดไปมันคือมันบอกว่าให้เล่นในวันอย่างเดียวมันไม่ได้บอกเทรนด์นะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับเราก็ต้องทำตามระบบไปนะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ ย่อมาดิย่อไปเท่าไหร่ไม่รู้ย่อมาดิ
อืมอืม
ย่อก็รอพรุ่งนี้เด้งดิเด้งดิเราเด้งไปเด้งไปก็ short
ค่ะ
เพราะตลาดมันยังแต่อะไรถ้าเรายังไม่เห็นหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มสื่อสารนะครับหรือในกลุ่มธนาคารมันมีพัฒนาการในเชิงโครงสร้างของการขึ้นของราคาที่ดีนะ
ค่ะ
เซ็ตมันยังไม่ไปหรอกมันไปไม่ได้นะฮะมัน
อืม
จะขึ้นเฉพาะกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะฮะ
ค่ะ
แค่นั้นนะมันจะขึ้นอยู่2กลุ่มแล้วมันก็จะเอาตัวเล็กตัวกลางนะครับที่เป็น commodity นะครับ
อืม
หาเข้ามาเล่นเก็งกำไรกันไปนะฮะ แต่ในเก็งกำไรมันก็จะมีทั้งของจริงกับของไม่จริงนะฮะ
ค่ะ
ของจริงไม่ถึงว่าขึ้นมาของจริงมันจะขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วมันจะค่อยๆขึ้นมาอย่างโรงน้ำตาล3โรงอ่ะมันจะมีสัก2โรงแต่ไม่ใช่ทุกโรงหรอกที่มันขึ้นมาก่อนหน้าไปดูดีๆนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็แล้วตัวอื่นมันค่อยมาวิ่งตามทีหลังไอ้ตัววิ่งตามเนี่ยมันก็แบบไม่จริงหรือบริษัทที่ทำฟิล์มนะฮะ มันก็มี PTL ขึ้นมาของจริงแล้วสุดท้าย AJ มันวิ่งมามันก็ไม่ใช่ของจริงนะฮะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ของจริงเนี่ยผมไม่ได้ไปว่าเขานะคือกำไรคุณยังไม่เซิร์ฟมาให้เราเห็นนะฮะ
ทางด้านพื้นฐาน
แล้วคุณเล่นตามขึ้นมาโดยที่กำไรคุณอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ซึ่งตรงนี้เราบอกเราไม่เล่นคุณนะฮะ
ค่ะ
เราไม่แนะนำแบบนี้นะครับหมายถึงว่าเอา
อืม
อยู่ในธุรกิจเดียวกันต้องดีทั้งสองบริษัทมันไม่ใช่มันอาจจะดีแค่บริษัทเดียวบริษัทมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
คือให้เราเห็นแล้วค่อยเล่นนะครับผมต้องเรียนกับคุณม่อนนะครับ
อืม
ว่าตั้งแต่ไตรมาส 1ไตรมาส 2นะฮะ
ค่ะพี่
เห็นแล้วนะครับพื้นฐานของ PTL นะฮะ พอไตรมาส 3นี่คือตอนเดือนจบเดือนกันยายนเดือนตุลานี่เห็นแล้วนะครับว่ากำไรก็โตเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
แล้วเขาค่อยเล่นขึ้นมานะ
ค่ะ
เขาเล่นหลังจากที่กำไรออกนะ
อืม
เขาไม่ใช่ว่าเล่นมาก่อนไปเจอ inside แล้วทิ้งนะไม่ใช่นะครับคนละเรื่องเลย
ค่ะ
นะครับ แต่หุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
มันก็มี ฤทธิ์เท่านั้นแหละนะถ้าเราไป ซื้อราคาสูงๆ
ใช่ใช่
นะครับ
พี่นิพนธ์ก็
คราวก่อน
PTL ก็ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเช้าก็ 19บาท
ใช่ สมมติไปแล้วใครซื้อเกิน15.40 บาทรับผิดชอบ
อ่า
บอกกันชัดๆเลยแต่อันนี้เราซื้อตรง4
ส่งมอบ
บาท7.20 บาท
ค่ะ
สูงสุดแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีใครขาดทุน
ค่ะ
คือเราต้องใช้วิธีบอกแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้แนะนำให้ซื้อแต่ล็อกเวย์เนี่ยเพิ่งซื้อเราไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อจุดสุดท้ายจะเป็นที่เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็น3.50 บาทนี่ก็ได้คือการซื้อครั้งสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวจะเป็น4
โอ้
บาทก็ได้เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งนะ
อู้ว้า <laughs> ดูหน้าตาอู้ว้า
ผมยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่อาจจะตรงนี้ก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่นะฮะอย่างบ้านปูผมแคปไว้14.50
ค่ะ
บาท
ค่ะพี่นิพนธ์เขาจะแคปของเขาเลยแนะนำตรงไหนเขาจะแคปแล้ว
ถ้าใครมีวินัยไม่ซื้อเกิน 14.50 บาท มันก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ไม่มีใครขาดทุนนะฮะ
ใคร ใคร อ่าอ่าค่ะ
เราต้องแคปแบบนี้คือว่าเราก็ไปหาตัวอื่นที่เราจะไปอะไรกับ
เดี๋ยวคนมามั่วเวลาหุ้นขึ้นไป10
หุ้น
20แล้วตามแล้วมาว่าเราเอาอีกนะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วคุณเล่นก็เรื่องของคุณเพราะหุ้นเนี่ยมันมีนักเก็งกำไรคนเล่น
นะ เออเดี๋ยวหาว่า
day trade
แนะนำอย่างนั้น อ่า
คนเล่นรอบ2 วัน 3 วันคนเล่นเป็นเดือนคนเล่นเป็นอาทิตย์เราจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
เออนิสัยคน10คนรวยสักคนหนึ่งอ่ะคนรวยก็ไม่ใช่เราหรือเราไม่ใช่เขา
ใช่ บางคน ซื้อ PTL มาพร้อมเรา11.50
หรือเป็นเรา
บาทขายไป 15 บาทนะ
ฮะ ค่ะ
แล้วพอครั้งสุดท้ายไปซื้อ19แล้วมันลงแล้วบอกนี่ขาดทุนขาดทุนได้ไงก็ตอนคุณซื้อครั้งแรกคุณไม่เอามารวมอ่ะ
เออห้ามนะห้ามนะเคลียร์นะเคลียร์นะ
ใช่ไหม <laughs> ใช่
เคลียร์แล้วนะ
เราก็ไม่ได้เชียร์แล้วนะ PTL เราบอกเลยเราไม่ได้เชียร์แล้ว
อืม
เพราะเราไม่อยากให้ไปซื้อหุ้นในมันอาจจะขึ้นไปเท่าไหร่เราไม่รู้หรอกเนี่ยบอก
ใช่ ของคุณนิพนธ์เขามี6
โอ้
บาท11 บาทแล้วก็ 15 บาท 40ฮะฮะ
ไม่เก่งเลยทำไมไม่รู้ เราไม่ใช่คนปั่นหุ้นถ้าเราปั่นเราจะบอกได้ว่าราคาไหนนะที่เราไม่ใช่คนปั่นหุ้น
ตามเทคนิค อืม
เราดูทางเทคนิคนะฮะ
มา
แล้วเราก็ดูทุกตัวขอให้คุณโชว์มาคือขออย่างนี้คุณม่อน
ค่ะพี่
ถ้าของบริษัทอะนะ อย่ามาแบบออกข่าวอยู่ว่าคุณไปทำบริษัทคุณให้กำไรแล้วเดี๋ยวผมเชียร์ทุกตัวผมพูดมาตั้งนานแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ครับถ้าคุณอยากให้ผมเชียร์ผมเชื่อว่ามีอิทธิพลกับรายย่อยนะครับ
ค่ะอ่ะเราตามหลักตามการตามทฤษฎี
แต่ ผมไม่ซีซัวแน่นอน
ตามหลัก
ผมไม่พารายย่อยไปติดดอยผมสรุปว่าอย่างนั้น
ค่ะตาม
แต่ใครจะไปติดเรื่องของคุณเราไม่เกี่ยว
เคลียร์นะเคลียร์นะเขาต้นทุนเขา6 บาท11 บาทกับ15 บาท 40
อย่างเงี้ยคุณม่อนแจ๊สเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะพี่
ผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยนะไม่มีใครโทษวันหนึ่งสมมติว่าแจ๊สมันลงไป3 บาทที่โทษผมไม่ได้แล้วนะ
ใช่
พอมันขึ้นมายืน8 บาท8 บาท9 บาทนี่ตั้งนานเลยนะไม่ขายกันเองเนี่ยถูกไหม
อืมอ่ะเคลียร์เคลียร์
แต่ถ้ามันไป15 16ก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
จะรวยไม่รวยก็อยู่ที่มือนักทุนเองว่ามองยังไง
ใช่คุณก็ต้องไปดูพื้นฐานคุณต้องไปดูกันเองนะฮะ
อ่า ค่ะ
แต่เราถามว่าแจ๊สแถวนี้เราก็บอกว่าคุณก็เล่นพิชชึ่งไปนะ
ค่ะค่ะ
มันไม่ลงหรอกมันไม่ต่ำกว่า7.20 บาทหรอก
7 บาท 20ไม่ต่ำนะโอเค
ไม่ต่ำ
แต่จะวิ่งตะลุมบอลเป็นเรื่องของนักทุนแล้วนะแล้วก็ต้องอาศัยเทคนิคในการที่จะจับทาง
กว่านั้น ใช่
ของนักทุนด้วยนะฮะพอจังหวะการซื้อเขาบอกแล้ว
ใช่ แล้วก็การเลือกหุ้น ก็ไม่ยากเลยก็ไปดูงบดูธุรกิจเขาธุรกิจเขาเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เคยขยันออกข่าวเท่าไหร่เวลาเขาเล่นอะไรเงี้ยก็โอเคนะฮะ แล้วก็กำไรเขาก็มีพัฒนาการขึ้นไปเวลาเขาเล่นหุ้นเนี่ยสมมติเขามีข่าวเขาบอกก่อนแล้วเขาค่อยเล่นขึ้นอะไรเงี้ยนะแล้วหุ้นแบบเนี้ยโอเคมาคุยกันได้นะ
ค่ะ ค่ะพี่
ไม่ใช่ขึ้นมาเสร็จแล้วแล้วก็ มาแบบว่าให้มึงช่วยเชียร์หน่อยว่าคุณจะขายหุ้นอย่างนี้เราไม่เอาด้วย
อืม
นะครับมันสไตล์ของคุณถ้าคุณอยากให้ซกเล่นวิ่งไกลๆคุณก็ขึ้นวันละ10 ตังค์เด็
อืม
ไปถึงว่าหลังจากคุณเบรกแล้วพรุ่งนี้คุณขึ้นวันละ10 ตังค์ขึ้นไปทุกวันเด็เหมือนที่ผมบอก PTL อ่ะหลังจาก15คุณก็ขึ้นเล็กๆน้อยๆขึ้นไปทุกวันก็ขึ้นมาได้เห็นไหม
ค่ะค่ะ
แต่คุณลาก3 วันพูดไป30ทีนี้มันแบบ
อืม
มันไม่ไหวมันเก็งกำไรแล้วมันก็ต้องทิ้งอ่ะใช่ไหม
ค่ะ โอเคอ่ะ
อันนี้ก็เจ้าของหรือใครที่เกี่ยวข้องก็ว่าเราไม่ได้นะ
อืม ค่ะได้
เพราะเราเชื่อว่าเจ้าคือ กำไรของหุ้นนะฮะ
ค่ะส่วนทองคำล่ะคะ
เรา
อืม
อะไรนะครับ
ทองค่ะ
ทองคำก็มันก็ขึ้นมาไม่ใช่
เดี๋ยวดูให้พี่
ครับผมมองเป็น
โกสปอต
ไซเวย์อยู่นะครับ มันก็ยังเขี่ยอยู่นะแต่มันก็ยังชนแนวต้านอยู่นะครับแต่ต้านมันอยู่ที่ 1,204 เนี่ยแหละเป็นโดจิโดจิโดจินะผมว่ามันยังไม่วิ่งหรอกนะฮะ
เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นใครที่ปิดไปแล้วลองมาตั้งแต่ 1190 นะครับเมื่อวันศุกร์ก็ปิดไปก่อนนะ
อืม
แต่เท่านี้ยังไม่ไปหรอกนะฮะ
อืม
แต่การขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่จบนะ
อ๋อ pattern นี้นะคะ
ใช่ถ้าคุณทน10 จุดได้คุณก็ถือต่อไปทองคำลองเราลองมาอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ต้องบอกว่าการลงอ่ะต้องถ้าทองคำเป็น reversal ขึ้นไปข้างบนจริงๆอะไรเนี่ยต้องมีการลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในกรอบของทางในเรื่องของพื้นฐานของทองคำเนี่ยทองคำยังไม่ได้ไม่ขึ้นแรงนะ
ค่ะ
ต้องให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ crash ก่อนทองคำถึงจะขึ้นแรงนะ
ค่ะ ค่ะ โอเคได้ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ